สวัสดีครับกลับมาพบกับผมนะครับ Joey Nogamble นะครับสำหรับ EP นี้ก็เป็น EP ที่ 37 แล้วนะครับ เช่นเคยครับเราก็จะนำเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับการพนันนะครับมาเล่าสู่กันฟังเพื่อเป็นอุทาหรณ์สอนใจ ให้กับทุกๆท่านนะครับได้นำไปตระหนักคิดเพื่อให้ชีวิตตัวเองก้าวพ้นออกจากวงจรอุบาทนี้นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับขอขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ ทุกๆคำแนะนำทุกๆกำลังใจที่เขียนเข้ามานะครับรวมถึง ทุกๆการกดไลค์ของทุกท่านใน YouTube ด้วยนะครับทั้งหมดทั้งปวงที่ผมว่ามานี้นะครับก็จะเป็นกำลังใจนะครับให้ผมเนี่ยมีแรงในการที่จะทำคลิปมานำเสนอต่อไปนะครับ ขอขอบคุณล่วงหน้ามาณที่นี้เลยครับสำหรับทุกท่านนะครับ เรื่องราวในวันนี้นะครับเป็นเรื่องราวชีวิตของคนในวงการบันเทิงท่านหนึ่ง ที่ได้เคย ก้าวพลาดในชีวิต ทั้งเรื่องของการพนัน ทั้งเรื่องของการจ่ายเงินสุรุ่ยสุร่ายนะครับไปเปย์ผู้ชาย เขา กล้าออกมาเปลือยชีวิตตัวเองเนี่ยให้กับสังคมได้รับฟังนะครับเพื่อจะเป็นอุทาหรณ์สอนใจ ให้กับทุกๆคนเนี่ย ไม่ได้ จะได้ไม่ก้าวพลาดอย่างที่เขาเคยทำมานะครับ บุคคลท่านนี้ที่ผมพูดถึงนี้นะครับก็เป็นนักร้องที่ทุกๆคนรู้จักอย่างแน่นอนนะครับนักร้องเสียงดีคนนี้ คุณมัมลาโคนิกครับ คุณมัมเองเนี่ยเขาได้ไปออกรายการรายการหนึ่งนะครับชื่อว่ารายการต้มยำอมรินทร์นะครับก็ขออนุญาตให้เครดิตรายการนี้ด้วยแล้วกันนะครับ ไปเปลือยชีวิตตัวเองอย่างหมดเปลือกเลยครับ ว่าที่ผ่านมาเนี่ยเขาเคยทั้งดาวบ้านดาวรถนะครับเปย์ผู้ชายนอกจากนี้ยังติดการพนันสูญเงินไปเป็นล้านเลยนะครับ จนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ย คิดได้ นะครับคิดได้แล้วดึงจิตตัวเองกลับมาได้ ก็เลยหันหน้าเข้าไปพึ่งนะครับธรรมะเพื่อบำบัดจิต นะเรื่องราวของคุณมัมจะเป็นอย่างไรนะครับก็มาลองรับฟังกันเลยแล้วกันนะครับ คุณมัมเนี่ยเขาก็บอกว่า เราเนี่ยเคยเปย์ให้ทั้งบ้านทั้งรถเนี่ยส่งให้ดาวให้และให้เขาไปส่งเองนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยตอนนั้นเนี่ยคุณมัมเขาบอกว่าเขาเองก็หลงนะครับแล้วก็ถูกหลอกด้วย แต่เพราะความรักนะครับเพราะคุณมัมเนี่ยรักและชอบเขา แต่ว่าสิ่งที่คุณมัมได้ให้กับเขาไปไม่ว่าจะเป็นบ้านหรือรถ หรืออะไรก็ตามเนี่ยมันเป็นเงินที่คุณมัมเองเขาได้เก็บหอมรอมริบด้วยตัวเขาเองนะครับ ซึ่ง เขาเนี่ยเวลาให้ผู้ชายสักคนหนึ่งไปเนี่ยเขาก็จะไม่ไปเบียดเบียนทางบ้านของเขาเลยนะครับนั่นคือทุกอย่างที่ให้ไปก็มาจากรายได้ที่เขาหามาได้เองทั้งหมดนะครับ แต่ว่าตอนให้ไปก็ไม่ได้ให้ไปหมดตัวเลยนะให้แบบไม่ลืมหูลืมตาไม่ใช่นะครับก็ยังเหลือเก็บไว้ส่วนหนึ่งนะครับ ทีนี้คุณมามบอกว่าหลังจากนั้นเองเนี่ย นะครับชีวิต ของตัวเองก็มีอยู่ช่วงหนึ่งเนี่ยที่ไปทำงานนะครับได้เงินจากการร้องเพลงมานะครับหรือเงินเดือนออกปุ๊บเนี่ย เอาไปเล่นการพนันเลยทันทีนะครับ วันไหนเล่นได้ก็ได้วันไหนเล่นเจ๊งก็เจ๊งนะครับ ดวงไม่ดีนะครับพอได้เงินมาก็เสียหมด เสียทีนึงบางครั้งเสียไปเป็น 3-4 แสนก็มีนะครับ หรือว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งคุณหม่ำเล่าให้ฟังว่าถึงกับเอากุญแจรถเบนซ์เนี่ยไปวางเลยนะครับเพราะคิดว่าจะเล่นแล้วได้คืนแต่ปรากฏว่ารถ ไปแล้วก็ไปลับเลยครับ ทีนี้พอกลับบ้านมาคุณแม่ก็ถามว่ารถหายไปไหน คุณมามเองเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาก็บอกไปตามตรงเลยนะครับซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่คุณแม่เขาเนี่ยเสียใจมาก และมันก็เป็นเรื่องที่ไม่ดีเลยนะครับเพราะตอนนั้นเนี่ย คุณมามเองก็ยังเด็กมากๆนะครับเพราะอายุแค่20ต้นๆเท่านั้นเอง ทีนี้ถามว่าแล้วคุณมามเองเขาหลุดพ้นออกมาจากวงจรนี้ได้ยังไง แกก็บอกว่า วันหนึ่ง ก็นอนแล้วก็ตื่นขึ้นมา แล้วมันก็คิดได้เอง เหมือนกับเราหมดเวรหมดกรรม จะคิดได้เองเลยว่าทำงานแทบตาย นี่เราเอาเงินที่เรา ทำงานมาเนี่ยไปเล่นเท่าไหร่แล้วทำไมเรายังเล่นอยู่ได้ เล่นไปเพื่ออะไรเล่นเราได้อะไร พอเรารู้ตัวเราเอง เราก็ตัดสินใจตอนนั้นเลยว่าจะไม่เล่นอีกแล้ว เลิก ตั้งแต่วันนั้นมา ก็ไม่ได้เล่นอีกเลย แล้วถามต่อว่า ตอนนั้นเนี่ยกว่าจะเลิกได้เนี่ยเสียไปเท่าไหร่โอ้โหคุณมามก็บอกว่าเสียไปหลายล้านเลยค่ะ เพราะตั้งแต่ที่ทำงานมีชีวิตเป็นนักร้องมาเนี่ยไม่เคยมีอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน ไม่เคยที่จะเอาเงินไปลงทุนทำอะไรหรือซื้ออะไรเก็บไว้เลยเพราะว่าเอาเงินไปเล่นหมด แต่ว่าตั้งแต่เลิกเล่นการพนันมาได้เนี่ยก็ทำให้ชีวิตของเราเนี่ยดีขึ้นมากๆแล้วก็ไม่กล้ากลับเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับการพนันอีกเลย ถามต่อว่าแล้วในชีวิตที่เคยถลำลึกไปในทางที่ผิดนี้แต่ปัจจุบันเนี่ย เหมือนกับได้ชีวิตใหม่เป็นคนใหม่แล้วพอมุ่งไปสู่ทางสายธรรมะใช่หรือไม่คุณมัมก็เลยบอกว่า หลังจากวันนั้นที่ตาสว่าง แล้วก็เลิกแบบหักดิบมาเนี่ย ทำให้ได้รู้จักกับ คุณสองวจี คุณอุ้ยรวิวรรณนะครับซึ่งทั้งสองคนเนี่ยเป็นลูกศิษย์ของพระอาจารย์เอกชัยสิริยาโน ของวัดใหม่ศรีร่มเย็นอำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายนะครับ คุณมามเองเนี่ยก็เลยมีโอกาสได้ ไปงานทอดกฐินที่วัดนี้นะครับพอไปถึง ก็ได้ไปนมัสการพระอาจารย์ ซึ่งพระอาจารย์เองเนี่ยท่านเป็นพระสายพัฒนาก็จะพัฒนาวัดดูแลหมู่บ้านของท่าน รวมไปถึงดูแลหน่วยงานต่างๆที่จะบางครั้งก็มาขอความช่วยเหลือจากท่าน พระอาจารย์เองก็จะช่วยไปซะทุกเรื่องทุกอย่างเท่าที่ท่านจะช่วยได้ ตอนนี้เองก็ไม่ว่าจะเป็นทหารตำรวจแทบจะทั่วประเทศไทยเลยนะครับที่เป็นลูกศิษย์ของท่านมาฝึกธรรมะ ฝึกสมาธิอยู่กับท่านซึ่งท่านก็จะเป็นผู้ที่สอนเองเลยนะครับ ตรงนี้คุณมามบอกว่ามันทำให้เราเนี่ยรู้สึกซาบซึ้งใจนะครับ ท่านเองพระอาจารย์เนี่ยก็เลยชวนไปปฏิบัติธรรม แต่ตอนนั้นคุณมามก็บอกว่ายังไม่พร้อมนะครับที่จะเข้าไปนั่งปฏิบัติธรรมนะครับหรือนั่งสมาธิกับท่านได้ แต่เมื่อมีโอกาสสักครั้งตั้งมั่นเอาไว้ว่าจะต้องทำให้ได้นะครับ แล้วมันก็คือตอนนี้เลยนะครับ ตอนนี้เองคุณมามเนี่ยก็ขึ้นขึ้นลงลงอยู่นะครับแต่ช่วงโควิดเนี่ยก็ไปอยู่วัดเลยนะครับ ตั้งแต่ช่วงเมษาก็ไปนอนที่วัดไปเป็นจิตอาสา ไปเป็นลูกศิษย์ของพระอาจารย์ช่วยแพ็คของหน่วยงานไหนขาดหน้ากากขาดแม็กซ์นะครับก็ลงพื้นที่ ผู้ป่วยติดเตียงนะครับนำของไปบริจาคกับพระอาจารย์นะครับหลังจากนั้นก็ได้ทำกิจกรรมในวัดทุกอย่างเลยนะครับตั้งแต่ดูแลวัด กวาดลานวัดล้างห้องน้ำนะครับ หรือแม้กระทั่งการทำอาหารเนี่ยก็ได้มีโอกาสลงครัวนะครับไปช่วย วัดทำอาหารนะครับซึ่งก็ไปทำร่วมกับแม่ครัวที่นั่นนะครับ และนอกจากนี้เนี่ยคุณมัมก็บอกต่อว่าท่านยังมีโครงการในช่วงปิดเทอมนะครับเป็น ของโรงเรียนเชียงของซึ่งจะมีเด็กวัยรุ่น9คนเนี่ยมานอนที่วัด นะครับและพระอาจารย์ก็จะให้ ก็จะนำน้องๆเนี่ยมาร้องเพลง ใน Facebook นะครับเพื่อหารายได้ ช่วยผู้ที่ตกทุกข์ได้ยากในช่วงโควิดนะครับ ตอนนั้นเองเนี่ย คุณมัมก็บอกว่ายังไม่ได้ไปวัดแต่เห็นจากในไลฟ์ใน Facebook นะครับ คุณมัมก็เลยแจ้งกับพระอาจารย์ไปว่าถ้าเป็นทางดนตรีเนี่ยคุณมัมช่วยได้เลยเป็นทางที่ถนัดนะครับอยากจะไปช่วยไลฟ์เลยเสียด้วยซ้ำนะครับ ก็เลยนะครับไปช่วยไลฟ์ทุกวันเสาร์นะครับไลฟ์สดร้องเพลงซึ่งก็จะมีผู้ที่บริจาคเงินเข้ามา คุณมามเองก็ทำมาเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งถึงทุกวันนี้นะครับ พอ พระอาจารย์เห็นว่าคุณมามกับครูอ้วน นะครับอยู่ที่วัดแล้วก็เลยมีโครงการขึ้นมาเลยนะครับให้ทั้งสองท่านเนี่ยช่วยสอนเด็กๆร้องเพลงนะครับซึ่งเด็กทั้ง9คนนะครับที่อยู่โรงเรียน เชียงของเองเนี่ยก็ได้เรียนวิธีการร้องเพลงจากทางคุณมัมนะครับแล้วก็ได้เรียนเต้นกับครูเป็ดด้วยแบ่งเป็นคอร์สแบบบ้านๆ AF เลยนะครับ แบบครูมัมนะครับ ร้องเพลงกับครูอ้วนต่อเลยนะครับพอเสร็จแล้วก็ ส่งไปเรียนเต้นกับครูเป็ดนะครับซึ่งกลายเป็นสนุกนะครับทำบุญด้วยใจเลยนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับก็คุณมามเองเนี่ยเขาก็ได้ไปอยู่วัดแล้วก็ทำให้เขาเนี่ยผมสรุปเลยแล้วกันนะครับก็ ทำให้คุณมามเองเนี่ยได้มีชีวิตเหมือนกับชีวิตใหม่เลยนะครับ ชีวิตส่วนหนึ่งก็คือการเข้าถึงซึ่ง พระธรรมจากการที่ได้ไปปฏิบัติธรรม ได้ฝึกสมาธินะครับอีกสิ่งหนึ่งเองนะครับก็คือ การได้ช่วยเหลือสังคม นะครับ ได้ไปเป็นจิตอาสานะครับช่วยเหลือบุคคลที่ตกทุกข์ได้ยาก หรือแม้กระทั่งนะครับได้นำสิ่งที่ตัวเองถนัดวิชาชีพที่ตัวเองทำอยู่นั่นก็คือความถนัดในการร้องเพลงเนี่ย ไปสอนเด็กๆนะครับให้เขาได้นำเอา ความรู้นี้ไปใช้ต่อได้ไปพัฒนาต่อยอดได้ นี่ก็คือชีวิตปัจจุบันของคุณมัมนะครับที่ได้ก้าวพ้น หลังจากที่ออกจากวงจรอุบาทก็จะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามา แต่ทั้งหมดทั้งปวง นะครับอยากให้ข้อคิดกับทุกๆท่านว่า ทั้งหมดทั้งปวงนี้ คุณมัมเป็นคนเลือกเองนะครับ ถามว่าคุณมัมเลือกได้ไงคุณมัมก็เล่าให้ฟังว่ามันอยู่ที่ตัวเขาเองวันนั้นที่เขาตื่นขึ้นมาและคิดได้พอคิดได้มีสตินะครับสติมาปัญญามันเกิด มันทำให้สามารถที่จะรับรู้ถึงโทษ รับรู้ถึงความถูกต้องความไม่ถูกต้อง แล้วก็ตัดสินใจหักดิบเลิกในทันที พอเลิกได้นะครับ สิ่งดีๆมันก็เข้ามาให้ได้เจอกัลยาณมิตรที่จะพาไปสู่ทางที่ถูกที่ควร ไปเจอธรรมะที่จะมาช่วยกล่อมเกลาขัดเกลาจิตใจ ได้ไปทำกิจกรรมช่วยเหลือผู้อื่นเป็นธรรมทานเป็นวิทยาทาน เป็นการลงแรงอีก นี่แหละครับเป็นตัวอย่างของชีวิตคนคนหนึ่งที่ ผลักดันตัวเองให้ก้าวพ้นจากสิ่งอดีต ที่ก้าวพลาดผิดไป แต่ละคนอาจจะมีวิธีการที่ ก้าวหลุดออกจากวงจรอุบาทมาไม่เหมือนกันนะครับ บางท่านอาจจะเลิกได้แล้วนะครับอันนี้ผมยินดีด้วยนะครับบางท่านเลิกได้เดี๋ยวกลับไปเล่นอีกเลิกได้แป๊บนึงกลับไปเล่นใหม่อีกแล้ว นะครับบางท่านก็ยังเลิกไม่ได้ ใครก็ตามที่ยังเลิกไม่ได้สิ่งแรกที่คุณควรทำครับตั้งสตินะครับถ้าคุณตั้งใจแน่วแน่ ยังไงคุณก็เลิกได้ สิ่งที่คุณเลิกไม่ได้เพราะคุณไม่ได้ตั้งใจที่จะเลิกมันจริง ผมบอกแค่นี้แหละนะครับ ถ้าคุณอยากเลิกนะครับอย่าเที่ยว พูดว่าอยากจะเลิกอยากจะเลิกให้คุณตั้งใจตั้งมั่นแล้วลงมือทำมันณบัดนี้ณวันนี้ โดยที่ไม่มีข้ออ้างใดๆเมื่อคุณเลิกได้สิ่งดีๆมันจะเข้ามาในชีวิตคุณเหมือนแรงดึงดูดในด้านดีมันจะมาดึงดูดตัวคุณให้ห่างออกไป จากด้านที่มันเลวร้าย นะครับ ใครก็ตามที่มีประสบการณ์การเลิกการพนันอย่างไรลองเขียนมาเล่าสู่กันฟังแล้วกันนะครับอย่างน้อยที่สุด เรื่องราวของท่านเนี่ยถ้าท่านได้มาแชร์ต่อก็ถือว่าเป็นกุศลบุญอย่างหนึ่ง ที่จะได้ช่วยเหลือผู้อื่นต่อไป นะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้นำเสนอเรื่องราวดีๆของหลายๆท่านในโอกาสต่อๆไปด้วยนะครับ ใครมีเรื่องราวอะไรอยากจะแชร์ ใครอยากจะปรึกษาอะไร เขียนอีเมลมาได้นะครับ ผมยินดีที่จะเข้าไปตอบคำถามหรือว่าเข้าไปพูดคุยด้วยนะครับ ยกเว้นทางด้านโทรศัพท์แล้วกัน เพราะว่าอาจจะไม่สะดวกจริงๆ ต้องขออภัยด้วย เพราะมีบางท่านก็ถามมาว่าอยากจะโทรมาคุย อันนี้ผมขออภัยจริงๆนะครับ ก็ยังไงก็ตามนะครับ ขอให้ทุกท่านตั้งมั่นตั้งใจแล้วทำได้แน่นอน ขอให้ก้าวพ้นออกไปได้นะครับ แล้วท่านจะมีชีวิตใหม่ที่ดีขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ